โอเคครับ ทีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย เราพูดถึง สนามแม่เหล็ก นะครับโดยที่ ยังไม่พูดถึงที่มาของสนามแม่เหล็กเลยก็คือบอกว่า มีสนามแม่เหล็กนะแต่ว่าสนามแม่เหล็กมาจากไหนยังไงยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ในตอนนี้เราจะพูดถึงที่มาของสนามแม่เหล็ก นะครับ เราบอก ที่ผ่านมาเรารู้ว่า ถ้ามี สนามแม่เหล็กอยู่ซึ่งเกิดจากอะไรเรายังไม่ได้พูดถึงใช่ไหมครับ ถ้ามีบริเวณที่มี สนามแม่เหล็ก นะครับ แล้ว มีประจุ นะ เคลื่อนที่ ในบริเวณนั้น มีประจุเคลื่อนที่ในบริเวณนั้น เราบอกว่ามันจะเกิดแรงแม่เหล็ก มีค่าเท่ากับ Q V คือความเร็วของประจุ V cross B ใช่ไหมครับ ก็คือเราบอกว่า สนามแม่เหล็ก จะ ทำให้เกิด แรงแม่เหล็ก กับ ประจุ ที่ เคลื่อนที่ นะครับ จะเห็นว่า เราจะตรวจวัดสนามแม่เหล็กได้โดยสังเกตจากแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากประจุที่เคลื่อนที่ นะครับ ทีนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับ สนามไฟฟ้า นะฮะ ถ้าเราลองเทียบกับสนามไฟฟ้าดู นะ อันนี้เปรียบเทียบนะครับ เราบอกว่า สนาม ไฟฟ้า ทำให้ เกิด แรง ไฟฟ้า กับ ประจุ นะครับหมายความว่าถ้ามีสนามไฟฟ้าอยู่นะถ้าเราดูในบริเวณที่มี สนามไฟฟ้า นะ สมมติในบริเวณไหนก็แล้วแต่มีสนามไฟฟ้า แล้วเราเอาประจุไปวาง นะครับ เอาประจุ หนึ่งตัว ไปวาง จะเกิดแรง ไฟฟ้าเกิดขึ้น นะครับ จะเห็นว่าสนามไฟฟ้าทำให้เกิดแรงกับประจุ ประจุไม่ต้องเคลื่อนที่ ยังไงก็ได้จะมีแรงกับประจุ นะครับ ซึ่ง ในทางกลับกันเราก็สามารถบอกได้ว่า ประจุ ทำให้เกิด สนาม ไฟฟ้า นะครับ หมายความว่าถ้าเราเอาประจุ มาวางไว้ มันจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นรอบๆตัวมัน ใช่ไหมครับ สังเกต 2 ประโยคนี้ให้ดีนะครับ สนามไฟฟ้าทำให้เกิดแรงไฟฟ้ากับประจุ ประจุทำให้เกิดสนามไฟฟ้าแสดงว่า ไอ้แรงไฟฟ้าเนี่ยมันไปเกิดกับอะไรซึ่งในที่นี้คือประจุ ในทางกลับกันไอ้ตัวประจุเองก็จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับ กรณีของสนามแม่เหล็ก นะครับ สนามแม่เหล็ก ทำให้เกิด แรงกับ ประจุที่ เคลื่อนที่ อันนี้ไม่ใช่ประจุเฉยๆแต่เป็นประจุที่เคลื่อนที่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนนะฮะเราเดาได้เลยซึ่งก็เป็นจริงในทางจากการทดลองก็คือว่า เมื่อ ประจุเคลื่อนที่ นะครับ มันจะสร้าง สนามแม่เหล็ก ให้เกิดขึ้น นะครับ ถ้าประจุเคลื่อนที่ มันจะสร้างสนามแม่เหล็กให้เกิดขึ้นหรือเราอาจจะเขียนได้ในลักษณะหนึ่งก็คือ เมื่อ ประจุ เคลื่อนที่ จะ สร้าง สนามแม่เหล็ก ขึ้น รอบ รอบ ประจุ นะครับ ความแตกต่างระหว่างสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กในที่นี้ก็คือว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นทันทีเมื่อมีประจุแต่สนามแม่เหล็กจะเกิดขึ้นเมื่อมีประจุและ ประจุนั้นจะต้อง เคลื่อนที่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ปัจจุบันนี้เรารู้ว่า ที่มาของสนามแม่เหล็กก็คือ ประจุที่เคลื่อนที่นั่นเอง นะครับ